เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงส์แดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ ฟานไดจ์ปลุกเร้าหงส์แดงเดินหน้าลุยกันต่อ ลีโอเขาแท็กทีมบอกหงส์หมดลุ้นแชมป์แล้ว หงส์เรือซุ่มดูฟอร์มซูอาเมนี่ถึงฝรั่งเศส สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสิร์ฟให้กับชาวเดอะคอปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงส์แดง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามข่าวสารกันได้เลยนะครับ ฟานไดจ์ปลุกเร้าหงส์แดงเดินหน้าลุยกันต่อ เวอร์กิล ฟานไดจ์ปราการหลังตัวเก่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกมาปลุกเร้ากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมหงส์แดง ให้ลืมความผิดหวังและเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน เชิดหน้าสู้ต่อไป หลังจากที่เปิดสนามแอนฟิลด์ทำได้เพียงแค่เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ฟานไดจ์กล่าวหลังจบเกมกับทาง บี ที Sport ที่ทางเดอะเรดแมชชีนเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น จากการไล่ตีเสมอไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้แซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราว โดยมี แปดสิบสาม คะแนนเท่ากับเรือใบสีฟ้า แต่มีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า แต่ถึงอย่างนั้นหงส์แดงแข็งมากกว่าอยู่หนึ่งนัด แน่นอนว่าเรารู้เกี่ยวกับการวางแท็กติกของทางสเปอร์ เรารู้เกี่ยวกับคุณภาพที่พวกเขามี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงพักครึ่ง ผมคิดว่าการเล่นบอลของเรายังไม่ดีพอ เราเสียบอลในช่วงเวลาที่ยาก และถ้าคุณเสียบอลในช่วงเวลาเหล่านี้ ระบบของคุณจะไม่ดี ซึ่งพวกเขาจะสามารถใช้จุดเด่นที่ดีนี้เล่นงานพวกเราได้ แน่นอนว่าคุณต้องให้เครดิตกับทางฝั่งสเปอร์ด้วย พวกเขาสร้างสรรค์โอกาสดีๆได้เช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะโต้กลับที่รวดเร็วและอันตราย เรามองถึงการตีเสมอและเราทำมันได้ แต่เรามองไปถึงการที่จะเป็นผู้ชนะเช่นกัน แต่มันเป็นเรื่องที่โชคร้ายที่เราไม่สามารถเก็บชัยชนะในวันนี้ได้ แต่ว่าเรายังไม่หมดโอกาส และเราจะลงเล่นในเกมที่เหลือ เรายังมีเกมที่ท้าทายรอเราอยู่ข้างหน้า และเราต้องเปลี่ยนแปลงความผิดหวังในครั้งนี้ เพื่อเป็นแรงผลักดันและมุ่งหน้าโฟกัสไปที่เกมพบกับแอสตันวิลล่าให้เร็วที่สุดเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์กล่าวทิ้งท้าย ลีโอเขาแท็กทีมบอกหงส์หมดลุ้นแชมป์แล้ว งานนี้ทำเอาสาวกกองเชียร์เดอะคอปมีเครื่องควันออกหูแน่ เมื่อทางลีโอเฟอร์ดินานด์และปีเตอร์เคราซ์สองดาวเตะระดับตำนานของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในทำนองเดียวกันว่า โอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลนั้นแทบจะเลือนลาง หรืออาจจะหมดลุ้นแชมป์ไปเลยก็ได้ หลังจากที่สะดุดทำแต้มหลุดมือ หลังจากที่เปิดสนามแอนฟิลด์ทำได้เพียงแค่เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เท่านั้น พลพรรคเครื่องจักรสีแดงหวิดสิ้นชื่อคาบ้าน หลังจากที่โดนทัพไก่เดือยทองบุกมายิงขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของซงฮึงมิน แต่โชคยังเข้าข้างเมื่อมาได้หลุยส์ ดิอาซปีกจอมพลิ้วชาวโคลอมเบีย ที่ช่วงนี้โชว์ฟอร์มได้เทพเหลือเกินซัดประตูกู้หน้าให้หงส์แดง รอดพ้นจากความปราชัยในถิ่นของตัวเอง ด้วยการเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ลิเวอร์พูลพลิกแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นเป็นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราว โดยมี แปดสิบสาม คะแนนเท่ากัน แต่มีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า แต่ทว่าพวกเขาลงสนามมากกว่าหนึ่งนัด และหากคืนวันอาทิตย์นี้เรือใบสีฟ้ ที่มีคิวเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่พลาดที่จะคว้าชัยในบ้านของตัวเองได้สำเร็จแล้วล่ะก็ ทีมของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะยึดตำแหน่งจ่าฝูงคืนทันทีพร้อมทำแต้มทิ้งห่างยอดทีมจากลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ออกไปเป็นสามคะแนนอีกด้วยและจากในเหตุการณ์ดังกล่าวที่ทางลิเวอร์พูลพลาดการคว้าชัยในเกมล่าสุดทำให้ปีเตอร์ เคราซ์ซึ่งเป็นอดีตนักเตะเก่าของหงส์แดงได้กล่าวผ่านทาง บี ที Sport สื่อกีฬาชื่อดังของเมืองผู้ดีว่าอดีตต้นสังกัดเก่าของตนได้ทำการลุ้นแชมป์หลุดมือไปแล้วผมต้องตอบว่าใช่แล้วล่ะมาตรฐานที่ทั้งสองทีมได้ทำเอาไว้พวกเขาแพ้ไม่มากและก็ไม่ค่อยเสมอมากนักยังไงคุณก็คิดว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีศักยภาพที่ครบเครื่องทุกรอบด้านน่าจะเก็บชัยชนะได้ในทุกเกมที่เหลือได้หมดแน่ เราเอ่ยกันมาก่อนหน้าเกมนี้แล้วว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลอาจจะสะดุดเพราะทางสเปอร์มีผู้เล่นเกมรับอยู่หลายรายและสิ่งที่สเปอร์มีแล้วหลายทีมไม่มีนั่นก็คือสามผู้เล่นเกมบุกที่จัดจ้านอันตรายที่สามารถเล่นงานเกมรับคู่แข่งได้ทุกทีมและพวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วที่แอนฟิลด์ ส่วนทางฝั่งรีโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานเซนเตอร์แบ็กของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เห็นไปในทิศทางเดียวกันกับเขาว่าโดยเชื่อมั่นว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ดูมีภาษีที่ดีกว่าจากการที่ลิเวอร์พูลมีผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยเป็นใจนักทำให้พวกเขาลอยตัวขึ้นมาทันทีแม้ว่าจะเพิ่งผิดหวังจากการที่กระเด็นตกรอบในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศมาหมาดๆก็ตามที หากว่าทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถที่จะเอาชนะในเกมวันอาทิตย์นี้ได้ผมคิดว่าโมเมนตัมจะพุ่งตรงไปยังพวกเขาทันทีดังนั้นแล้วเกมที่จะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจึงมีความสำคัญมากเพียงใดแน่นอนการที่พวกเขาเพิ่งจะกระเด็นตกรอบในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาซึ่งเป็นรายการที่พวกเขาปรารถนาไขว่คว้ามาโดยตลอดอาจจะทำให้สภาพจิตใจของพวกเขาถูกบั่นทอนถดถอยลงไปบ้างแต่จากการที่คู่ปรับสำคัญอย่างลิเวอร์พูลพลาดโอกาสในการเก็บชัยชนะทำแต้มทิ้งห่างทำให้ทัพเรือใบสีฟ้ามีแรงฮึดที่จะคว้าชัยในการพบกับสาลิกาดงและหากทำได้สำเร็จแล้วล่ะก็ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แทบจะลอยลำคว้าแชมป์ลีกได้อย่างแน่นอนเฟอร์ดินานด์กล่าวทิ้งท้าย หงเรือซุ่มดูฟอร์มซัวอาเมนี่ถึงฝรั่งเศสหงแดงลิเวอร์พูลและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สองยักษ์ใหญ่จากศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ทำการส่งแมวมองไปสเกาดูฟอร์มการเล่นของออเรลิยงซัวอาเมนี่กองกลางตัวเทพของโมนาโกยอดทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสในเกมล่าสุดที่บุกไปเอาชนะลิวได้ถึงถิ่นสองประตูต่อหนึ่งจากการรายงานของ ไนน์ตี้ Minutes เว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังระดับโลกมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสระเบิดฟอร์มสุดยอดซัดคนเดียวสองประตูช่วยให้โมนาโกบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับแชมป์ลีกเอิงฤดูกาลที่แล้วอย่างลินได้ถึงสนามสตาร์ทปีแอร์โมลัวพร้อมกับพาทีมโมนาโกรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอยู่ในขณะนี้ และด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ของซูอาเมนี่ที่ทำไว้กับโมนาโก จึงทำให้เขาไปเตะตาตกเป็นที่หมายปองจากยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปที่สนใจอยากจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยนอกจากทางฝั่งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนั้น ก็ยังมีเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีบาเยิร์นมิวนิกแอตเลติโกมาดริดและบาร์เซโลนาต่างก็ติดตามดูฟอร์มการเล่นของกองกลางตัวรับรายนี้ด้วยเช่นกันหงส์สนคว้าตัวโลซาโน่เพิ่มความโหดในเกมบุกเคอรี่นิวสื่อในประเทศเม็กซิโกตีข่าว หงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจคว้าตัวเออร์วิงโลซาโน่ปีกทีมชาติเม็กซิโกของนาโปลีสโมสรในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับโลซาโน่ในวัย ยี่สิบหก ปี ได้ย้ายจาก พี เอส วี ไอโฮเฟนในลีกเนเธอร์แลนด์มาอยู่กับนาโปลีเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านยูโร ส่วนผลงานในฤดูกาลนี้ซัดไปแล้ว หก ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงสนามไปแล้วทั้งหมด สามสิบห้า เกมรวมทุกรายการ โดยเขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและปีกขวา ซึ่งตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจแข้งรายนี้เป็นอย่างมาก เนื่องจากนักเตะอาจจะเข้ามาเพิ่มความหลากหลายให้กับทีมได้ แถมอนาคตในแนวรุกอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะอยู่กับทีมต่อไปในระยะยาวหรือไม่ ทั้งนี้โลซาโน่เหลือสัญญาอยู่กับทางนาโปลีจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโร แต่อย่างไรก็ตาม สื่อดังกล่าวได้รายงานเพิ่มเติมว่าข้อเสนอ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโร ก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้นาโปลียอมปล่อยแข้งรายนี้แล้ว ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงส์แดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ
Jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing.